ตั้งสมมุติฐานว่าคนที่ซื้อเนี่ย สมมุติว่าชื่อเจเล่เจมอะไรอย่างเงี้ยนะ ชื่อนี้นะชื่อซื้อไปนะ สมมติว่าหุ้นเนี่ย SCCC ซื้อไป แล้วก็มีจ่ายปันผลแล้วก็ขึ้นว่าจะจ่ายวันที่เนี้ยวันที่ 12 เดือน 4 เอ็กอาจจะก่อนหน้านี้ประมาณ 15 วันเนาะ เราก็ซื้อหุ้นตัวนี้ไป ปรากฏว่าซื้อไป 600 หุ้นได้ปันผลมา 9 บาท สรรพากรก็หักภาษีไป 10% ก็คูณด้วย.9 งั้นเราจะได้เงินมาวันเนี้ย 4,860 บาทนะ แล้วก็อีกบัญชีหนึ่งก็คือต้องหาคนที่ฐานภาษีต่ำนะ อาจจะเป็นคนแก่เกินอายุ 60 หรืออาจจะเป็นเด็กที่ยังไม่มีรายได้ อันนี้ซื้อไป 400 หุ้นก็ได้ปันผลมา 9 บาทเนาะ แล้วก็คูณด้วย.9 ก็หักภาษีออกไปนะ รวมแล้วก็ได้มาประมาณ 7-8 พันนะ แต่ว่าอันเนี้ยที่เขียนว่า 1.25 หมายความว่าไง หมายความว่าถ้าสองคนเนี้ยไม่มีภาษีเลย ก็คือมีรายได้ปีหนึ่งอ่ะ แบบว่าเอาปันผลมารวมๆกันแล้วเนี่ย ถ้าดูอย่างเงี้ยรับปันผลไปทั้งหมด 90,000 อันนี้ 240,000 อย่างเงี้ยก็ไม่เสียภาษีอยู่แล้ว เพราะ 240,000 หักค่าใช้จ่าย ให้หักค่ารถหย่อนหักค่าอะไรแล้วมันก็ไม่ต้องเสียภาษี ถ้าไม่ต้องเสียภาษีเนี่ย ก็สมมุติว่าเราจะได้เครดิตเงินปันผลมาเท่ากับ 1 คูณ 1.25 ของเงินปันผลนะ เรามาดูนะ อย่างปูนเนี่ย เราซื้อไปทั้งหมด 1,000 หุ้นนะ 2 บัญชีเนี้ย 1,000 หุ้นคูณด้วย 9 บาท แล้วก็คูณด้วย 1.25 เท่ากับว่าเราลงทุนครั้งนี้เราจะได้เงินทั้งหมด รวมเครดิตเงินปันผลแล้ว 11,250 แล้วเราก็ขายหุ้นตัวนี้ไป พอดีขายหุ้นตัวนี้ไปดันขาดทุน เพื่อผมมาตั้งขายในวันรุ่งขึ้นเลยนะฮะ มันขาดทุนก็ขาดทุนแค่ 103 บาท อันนี้เป็นตัวอย่างที่ จังหวะไม่ดี วันนั้นมันจ่าย 9 บาท แต่มันลง 11 บาท ก็เลยโชคร้ายไปนิดนึง เรามาดูไอ้ตัวโชคดีหน่อย ตัวธานี ไอ้ตัวธานีเนี่ย XD วันนั้น ซื้อเข้าบัญชีคนนี้ไป 30,000 30,000 คูณด้วย 17 ตังค์นะ 17 ตังค์ก็เท่ากับ แล้วก็หักแล้วก็ ออกไปก็เหลือ หักไป 10% นะฮะ ก็จริงๆแล้วก็ดูเหมือนว่าได้เงินแค่หมื่นประมาณ 15,000 16,000 เนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วการลงทุนครั้งนี้เราได้ทั้งหมด 20,000 กว่า ทำไม 20,000 กว่า เพราะว่าปันผลมันไม่ใช่ 15,000 16,000 มันปันผลประมาณ 18,000 นะ แต่ว่าเราจะได้อีก 25% ของเครดิตเงินปันผล เพราะว่าบริษัทนี้เสียภาษี 20% 25% ก็คือ 20 หารด้วย 100 ลบ 100ลบ120ลบ100ลบ100ลบ100ลบ20ก็เหลือ80เท่ากับ20ส่วน80เท่ากับ 0.25 นะ 0.25 ได้ 25% ของเงินปันผลนะ มันเป็นเงินทั้งหมด 22,313 ไอ้ตัวที่หักหน้าที่จ่ายเราไป 10 นั้นต้องคืนเราอยู่แล้วแต่อันเนี้ยต้องให้เราอีก 25% นะ เพราะว่าบริษัทเหล่านี้จ่ายภาษีให้รัฐไป หลังจ่ายภาษีแล้วปรากฏว่ามาให้กับเราซึ่งเป็นคนที่มีรายได้ไม่เยอะ มีฐานภาษีที่ต่ำ เขาก็เลยต้องเครดิตเงินปันผลคืนมา อันนี้ไอ้หุ้นตัวนี้พอดีมันเปิดมาวันรุ่งขึ้นที่ติดเครื่องหมายเราก็ขายไป ปรากฏว่าขายไปขาดทุนแค่ 13,000 นะ เท่ากับว่าตัวเนี้ยเราได้ 8,775 ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะทุกตัวเลยนะผมจะเลือกตัวที่มันมีปันผล 3% ขึ้นไปนะถ้า 1-2% รู้สึกไม่คุ้ม ก็ 3% อย่างนี้ก็จะเห็นว่า ส่วนใหญ่ก็อย่างเงี้ยไอตัว NCS ก็กำไรนะกำไรเยอะหน่อย ก็มีกำไร 1% 2% ดูเหมือนไม่เยอะแต่ถ้า50ตัวก็ 50% นะ น่าสนใจนะอันเนี้ย นี่คือตอนปันผลเดือนเมษานะ แต่ตอนหลังๆนี่มันปันผลเดือน 8เดือน9ซึ่งมันจ่ายปันผลแป๊บเดียวเนาะแล้วนี่ก็เป็นวิธีการ มันก็จะมีกำไรมาอีกนะ ผมก็นับดูแล้วนะ เฉพาะตอนนี้ปันผลเครดิตหมายถึง ทั้งรวมทั้งหมดทั้งขาดทุนแล้วก็กำไรจากเครดิตเงินปันผลแล้ว 74,000 ไอ้เงินลงทุนตอนนี้มันประมาณ 300,000 ได้ 74,000 ก็ยังดีนะ กี่เปอร์เซ็นต์นะ 300,000น่ะได้ 74,000 นะ อ๋อ 74,000 หาร 300,000 ก็ตกตอนนี้ตกประมาณ 24% ดีกว่าฝากแบงค์แน่นอน นะครับ แล้ววันที่เราไปยื่นสรรพากรเนี่ยตอนสุดท้ายอ่ะ มันจะออกมาว่า เขาต้องคืนให้เรานะฮะ คืนให้เราบัญชีแรกเนี่ย 36,000 บัญชีที่2 93,000 นะ เฮ้ยทำไมไม่ ก็คือต้องคืนให้เรา 130,000 กว่ามาจากไหนมาจาก1เครดิตเงินปันผล 25% 2 มาจากหักหน้าที่จ่ายเราไปอีก 10% อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่า ต้องเป็นคนที่ มีรายได้น้อยนะรายได้น้อยนี่ผมถือว่าต่ำกว่า 2 ถึง 3 แสนเนี่ยถือว่าน้อย เพราะงั้นเครดิตเงินปันผลเนี่ยจากบัญชีเนี่ย ถ้าเกิดเนี่ยอย่างเงี้ยคนนี้ปันผลทั้งหมด240,000อันนี้90,000กว่าอันนี้ไม่เสียแน่อันนี้ใกล้เคียงเพราะว่าไปหัก ลดหย่อน60,000นะหัก60,000แล้วก็เหลือเท่าไหร่ หัก60,000ก็เหลือ 180,000นะ180,000แล้วถ้ามีประกันอีกสัก30,000ก็เหลือ150,000 150,000ก็ลงไปนะก็ไม่ต้องเสียละ150,000ก็ไม่ต้องเสียอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค กำไร เวลาเราเทรดหุ้นปันผลเราจะเอากำไรจากเครดิตเงินปันผลเราจะทำยังไงนะครับมาดูนะครับ อย่างเช่น ที่ตั้งแต่ต้นปีมานะครับ ก็มีการซื้อหุ้น MC คือหุ้นปันผลเนี่ยเราต้องดูนิดหนึ่งนะครับ ดูว่า หุ้นปันผลตัวนั้นเนี่ย หนึ่งเนี่ย มีการเสียภาษีหรือไม่หุ้นบางตัวมันอาจจะมี BOI นะ มันไม่ได้ภาษีแล้วหุ้นบางตัวมันอาจจะเป็น Holding Company นะ งั้นถ้า Holding Company ก็เป็นบริษัทแม่ซึ่งแบ่งปันผลจากลูกมาแล้ว เพราะงั้นไอ้คนที่อยู่ปันผลรับจากลูกคนที่ถือหุ้นลูกอะที่รับปันผลก็จะได้เครดิตเงินปันผล แต่ตัวแม่เนี่ย มักจะไม่ได้ถ้าแม่เนี่ยไม่ได้ดำเนินธุรกิจ ของตัวเองต่างหากนะ เพราะงั้นเราต้องดูสัดส่วนนิดหนึ่ง พอเรารู้แล้วหรือว่าเราอาจจะโทรไปหาเจ้าของบริษัทก็ได้ว่าบริษัทของคุณเนี่ย เสียภาษี20ใช่ไหมครับแล้วผมจะสามารถนำมาเครดิตเงินปันผลได้หรือไม่นะฮะ อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ เรามาดูนะฮะก็